ขอบคุณน้องใบเฟิร์นมากนะครับที่มาเลือกใช้บริการที่ซอแสงมงคลนะครับรู้จักซอแสงมงคลรู้จักน้องเชนได้ยังไงครับ
ค่ะ พี่เชนนี่ก็คือเคยซื้อรถด้วยกันอยู่แล้วค่ะใช่
อ๋อเคยซื้อกันมาแล้วเมื่อกี่ปีที่แล้วครับ
ใช่ค่ะ น่าจะหลายปีแล้วค่ะ
หลายปีอยู่แล้วก็เลยกลับมาใช้บริการอีก
ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าการบริการของเชนต้องถูกใจใช่ไหมฮะ
ถูกใจมากๆเลยค่ะ
ไม่มีหักคะแนนไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
โอ้โหกราบขอบพระคุณมากๆเลย
ยินดีมากๆเลยค่ะ
น้องใบเฟิร์นอยู่ที่ไหนครับ
เป็นอยู่ที่บางบานค่ะ
อ๋อคนบางบานนี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ
มาเลือกใช้บริการที่ซอแสงมงคลขอให้รถคันนี้ไปขนเงินขนทองเข้าบ้านให้น้องใบเฟิร์นกับครอบครัวรวยแล้วรวยอีกนะครับรวยไม่จบไม่สิ้นเลยน้องใบเฟิร์นประกอบธุรกิจอะไรครับ
ค่ะ ทำงานบริษัทค่ะเป็น
อ๋อ
ฝ่ายบริการ
มาทำงานบริษัทก็ขอให้หนูเจริญในหน้าที่การงานนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับออกรถกับซอแสงมงคลมีแต่รวยกับรวยเฮงกับเฮงนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สาธุค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เป็น FC พี่อยู่แล้วเก่งด้วยนะครับ
เป็น FC เฮียซ้งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะติดตามเฮียซ้งค่ะ
โอโรตีอยู่ในนี้ขนมในนี้หลวงพ่อรวยวัดตะโกอยู่ในนี้แล้วก็น้ำพริกเฮียซ้งอยู่ในนี้
<chuckles> โอเค ค่ะ
ครบถ้วนเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รวยๆเฮงๆนะครับ
ค่ะ